สามสิบเอ็ดเสียงปรบมือดังต้อนรับพระเอกโตโต้อภิวันอัญชลี ติดตามไปด้วยดาวตลกเด็กแว้นครับ
ณเลือนหลวง กระทรวงสร้าง เมื่อตอนฟ้า สางแดดส่อง ดูผิวนภา ก็ผุดผ่อง ผมมานั่งมองแหวกม่าน ก็เพราะผมซื่อถือสัตย์ ไม่เดินทางพลัด ลงผิด ถือเกียรติวินัย ไว้เป็นนิจ จึงมีเครดิต หลายด้าน ก็เพราะผมซื่อไม่เสแสร้ง จึงครองตำแหน่ง อยู่นาน
แรกว่าจะไม่ร้องวันนี้ต้องร้องซะหน่อยมันอัดอั้นมาหลายวันแล้ว
ร้องใหม่ เออ
ผมไม่ได้ร้องแล้วมันมีเรื่องในใจด้วย
เหรอ
ผมกุ้มจัง หัวใจ ผมกุ้มใจ เสียจัง
กลุ้มใจอะไรก็ว่าไป
ไม่เป็นอันนอน อันนั่ง อยากได้ลอยช่างคอเคลีย คิดแล้วให้ ปวดหัว อยากได้แม่ครัวเป็นเมีย
แม่ครัวมีหลายคนนะมีสามคนด้วยนะคนไหนเนี่ย
เชื่อไหมมาวันแรกนี่ท้องฉันแห้งเลยนะ
เหรอ
แล้วดูดิวันสุดท้ายดูท้องฉันสิ
ทำไมคะ
นี่ไอ้นั่นก็
อ๋อหันหลังนี่เขาบอกให้หันหลัง
เอาหันหลังโอ้มีปีกด้วยอ่ะเออ ป้าหน่อยพอจะมีปีกให้หนูบ้างไหมป้าหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่เล็กครับ
ฮะ ป้าหน่อยวันนี้เป็นเจ้าภาพด้วยกับแม่เล็กด้วย
เล็กด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่จิ๋มด้วยนะฮะ สวัสดีน้องๆด้วยวันนี้มาด้วยไม่แสดงเลยจ้ะ ขอบคุณแม่ติ๋มนะครับขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอบคุณป้าดวงด้วยนะฮะขอบคุณพี่จอยด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณใจพี่แก้วด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับที่เมตตารางวัลน้ำใจนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับผม เออขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษนะครับขอโทษนะฮะ สวัสดีจ้าขอบคุณพี่แก้วด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับร่ำรวยแข็งแรงนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับที่มอบไปกับพวกเรานะฮะขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณป้าหน่อยด้วยนะครับ ขอบคุณป้าหน่อยนะจ๊ะขอบคุณ แม่แดงด้วยวันนี้เป็นเจ้าภาพอะเนาะ โอ้ยขอบคุณนี่ นี่ก็หนึ่งนี่ก็แม่ครัวด้วยนะ โอ้ยทำอร่อยด้วยท้องป่องกลับบ้านด้วยดิน่าสงสารเมื่อเย็นมา ตายแม่ครัวสลบอยู่ตรงที่นั่งฉันเนี่ย นอนแบบเหนื่อยไงเหนื่อยทำกับข้าวลิเกกินแล้วไม่รู้หรือไงโอ้โหลิเกคณะนี้แดกเก่งชิบหายเลย กินกันสนั่นเลยเป็นโอ้โหอร่อยอร่อยก็ทำกันเออขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเฮ้ยยุทธเว้ยกูได้เจ้าเดียวกับมึงแน่เลยแบงค์ยี่สิบเนี่ย ขอบคุณนะคะมากน้อยก็เป็นกำลังใจพวกเราสะสมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มากกันไปเองนะพวกเรา
รางวัลเยอะนะคืนสุดท้ายอ่ะ
เออ
รู้อย่างนี้เล่นคืนสุดท้ายตั้งแต่คืนแรกก็ดี
ใครจะมาคืนสุดท้ายเลยตลอดเออแล้วประชาสัมพันธ์นะพรุ่งนี้นะครับขอความเมตตานะครับไปชมไปเชียร์กันเยอะๆวัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีเพราะว่าก่อนหน้านี้มีลิเก
ครับ ครับ
แสดงมาก่อนหลายคืนแล้ว
อ๋อ
อยากให้น้องต้อมน้องโต้ต้องน้อยหน้าใครนะครับวันพรุ่งนี้ไปชมกันเยอะเป็นกำลังใจกันเยอะๆกับน้องต้อมและน้องโตโต้
จะได้กำลังใจเยอะๆ
นะฮะ
กู้อะไรได้ก็กู้ไปเลย
นะฮะ
จำนองจำนำอะไรได้ก็ทำไปเลย
แต่แต่แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีโอกาสจะได้เยอะนะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเฟสสองเฟสสามตามกันมาแล้วนี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรเนี่ย ใช่ไหมได้กันแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยได้กันแล้วรู้รู้รู้เลย รู้แน่ๆได้กันแล้ว
ได้แล้วด้วย
เออแต่ฉันยังสมัครไม่ติดสักทีเดียววะเฮ้ย
<laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น
ครับผมไม่มีปีกกับเขาบ้างเลยเหรอแต่เมื่อกี้ได้ยินเดินไปรับรางวัลเราบอกว่าเราไม่มีปีกโตโต้
เออ
เออเห็นข้างๆฟ้าขาวๆต้องหยิบผ้าอนามัยให้ฉันซะแล้วมีปีก
ก็มีปีกไงก็อยากได้ไม่ใช่เหรอปีกอ่ะ
เออ ไม่รู้เขาหยิบขาวๆบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ในนามของฉันสอนเพชร
ของฉันสอนสุพรรณ
ฮะ นักร้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เอ้าที่เขาขอเพลงกันมาไงอะไรวะรักมาตั้งนานรักแจ่มจันทร์ตั้งแต่เริ่มคานตั้งไข่
เออ เออ
แอบรักคนดีตั้งแต่ <laughs> ยังไม่ใหญ่
นี่
เดี๋ยวตีด้วยปีก
ฉันขำไงฉันขำเสียงฉันเสียงฉัน
อย่าทะลึ่ง
เสียงฉันฉันขำพอดีเสียงฉันมันตลก
เหรอเอาร้องใหม่เอาอย่าขำสิ
ฮะ
ร้องใหม่ไม่ต้องขำ
ป่านนี้โอ้โหไม่รู้ <laughs> อ๋อเท่าไหร่
ขำอีกแล้ว
เราแต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะ
เออแกขี้ขำเลยอ่ะ
สุดท้าย ไม่ขำไม่มาดวงดีจริงๆลิเกเรา
เออ
ปีที่แล้วก็รถโต้โดนเฉียว
ปีนู้นปีนู้นปีนู้น
ปีโน้นปีนี้เออปีนี้รถต้อมโดนชน
ตั้งแต่ป้ายแดงคันเก่า คือคราวหลังอ่ะอย่าไปจอดหน้าบ้านพี่โรจน์นะ
เออ
โดนชนทุกคัน
อาถรรพ์ว่ะแล้วดวงแกจริงๆนะเจ๊โรดดวงแกจะเหนื่อยนะ
อืม
เออเดี๋ยวดิดวงแกจะเหนื่อยจริงมีมีวีรกรรมทุกวันไม่ได้ว่าตรงนี้นะ
เหรอมีใหม่แล้วเหรอ
ก็คนจะนอนน่ะแต่ว่าคุณต้อมก็ยังไม่นอนกันตีห้าเขาทำเพลงไงเจโรดกำลังหลับสบายเลยพอเสียงโอ้มเจโรด
อืม
อีกผายเจโรดจะนอนไม่ได้นอนโอ้จริงๆเลยนะ
เดี๋ยวนี้เป็นเยอะแล้ว
เขามีแต่ว่าชุดนอนไม่ได้นอน
อืม
อันนี้เจโรดจะนอนไม่ได้นอน เดี๋ยวพ่อมั่งเดี๋ยวลูกมั่งแม่งเรียกกันทั้งคืนเลยนางสารเจโรดนางสารนางสารเดี๋ยวปีใหม่นะเจโรดนะเดี๋ยวฉันซื้อน้ำเกลือให้แกกิน แกจะได้มีแรงแข็งแรง
ฉันรู้สึกว่าปีกเริ่มจะเป็น <laughs> เป็นภาระแล้ว
อุ้ยแล้วใส่สีเขียวด้วยเป็นเป็นแมงทับเลยที่นี่มาเลย เป็นสวยสวยมีปีกมีปีก
สวยไหมเออแต่ถ้าถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะสวยกว่านี้อีกนะเนี่ย
สวยสวยสวย ไม่บางทีมันเป็นอุปสรรค
เหรอ
ต่อการขนย้าย
อุ้ยไม่เป็นไรนะ
ไม่ถ้าใหญ่อะเอาเท่านี้ก็ได้แต่เป็นสีเทา
ป้าหน่อยฟังไว้นะนี่เป็นเรื่องที่ดี
เออเป็นแก๊งสีเทาอะเออแล้วก็วานเป็นของฉันเป็นสีเขียวก็ได้นะ
เออ มันเป็นงี้มันไปตามยุคไปตามสมัยมันด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรสองสามปีที่แล้วอ่ะฉันเคยได้เป็นปีกนกปีกเบลเลอร์เลย
เหรอครับ อ๋อครับครับ เหรอ
อืมปีนี้เหลือเป็นปีกแมงสาบ อยากเล่นนะอยากเล่นนะ
หยอกหยอกกันหน่อยแหมวันนี้ก็เป็นเจ้าภาพของเราด้วยโอ้
ใช่
ห้าคืนใครจะกด เอ ที เอ็ม ทันล่ะ นี่ป่านนี้บัตร เอ ที เอ็ม ไม่ซีดหมดแล้ว
คือให้รางวัลอย่างเดียวก็หนักพอแล้วเสียไพ่กันอีกไม่รู้เท่าไหร่
อ่าฮะ
เอาอย่างนี้กลับเข้ามา
นี่ได้ถึงแล้วสองต่อเลยนะ
เหรอ
ได้ดูลิเกด้วยและปาร์ตี้วงไพ่กันด้วยนะ
นี่ แม่แดงแม่แดง
มาไม่ไม่มานะ
แม่แดงอืมพอกินคนรอบวงปุ๊บไม่มาอีกเลย หายไปเลย
เป็นธรรมดาเขาเรียกว่าคนเขาเขาเล่นเป็นประสบการณ์เขาเยอะ
เออ ที่จริงเนาะ
อ่ะพอได้ปุ๊บก็ไม่มาพอใครโทรไปตามแม่มาดูลิเกช่วงนี้ติดธุระ
เดี๋ยวถ้าเจอแม่แดงอีกทีนะแสดงว่าช่วงนั้นอะขาขาด
หยอกหยอก ครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อ้าวงั้นก็ไปเปิดห้องร้องแต่คืนนี้เลย แล้วก็บอกแม่แดงขับรถเข้าไปเลยไปรอกันที่นนทบุรีนะพวกเราเนี่ย
กลับมา
สอนเพชร เป็นทหารของพระองค์ท่าน
ใช่
เทพเทพิน
ตอนนี้ลาราชการมาครบกำหนดแล้วที่จะต้องกลับไปขึ้นเฝ้าองค์เหนือหัว
ไปทำงานของเราต่อไปดูแลรับใช้เบื้องยุคลบาทของฝ่าบาท
ไปกัน จะเดินทางไปขึ้นเฝ้าเอ ยองค์ราชา จะเดินทางขึ้นเฝ้า เอ่ย องค์ราชา เร่งเดินทาง กันดีกว่า เออ ย พากันไป
ขอบคุณนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกับการชมลิเกและมอบรางวัลน้ำใจครับ